ครับสวัสดีครับวันนี้ครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Si-Gum On Tour
อากาศร้อนติดเกาะร้อนมานานหลาย
ค่ะน้องพัสมีกองกิจค่ะ
ครับผมไอบรินทร์ชัยรามครับผม
ปี
ค่ะวันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนกันคะ
ครับผมวันนี้จะพาไปเที่ยวที่เกาะสีชังครับผมซึ่งเกาะสีชังเนี่ยนะครับเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชลบุรีอยู่ห่างจากฝั่งศรีราชาแค่2 กิโลเมตรเอง ตอนนี้ก็จะขึ้นเรือแล้วนะครับผม
ไปกันยังคะ
ไปกันเลยดีกว่าครับ
ซึ้งตรึงใจความรักสลายเศร้าเพียงไหนยิ่งเปิดเพลง
ครับผมตอนนี้เราก็สองคนก็อยู่บนเรือแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เวลา8 โมงเช้าซึ่งที่นี่นะครับถ้าเกิดใครจะมาเนี่ยก็ไม่ยากเลย ก็เริ่มต้นจาก จะขึ้นรถจากตลาดหนองมนก็ได้นะครับ นั่งรถประมาณ 15 บาท แล้วก็มาลงที่หน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันศรีราชา แล้วก็ต่อรถมารถตุ๊กๆเนี่ยประมาณ 50 บาท แล้วก็จะมาถึงท่าเรือที่เนี่ยครับ ครับผมตอนนี้เรือนี่ก็กำลังเทียบท่าที่เกาะสีชังแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาทีครับ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกันเลยดีกว่า ครับตอนนี้เราสองคนก็เพิ่งขึ้นมาจากเรือครับ ที่มาจากฝั่งของศรีราชาครับผมซึ่งที่เห็นข้างหลังนี่ก็เป็นพวกสินค้าก็เสบียงนะครับ ที่ชาวบ้าน นำข้ามฝั่งมาครับผมแล้วก็อย่างที่เห็นก็จะมีผู้คนเนี่ยมารับสินค้ากันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมว่าเราขึ้นไปเหยียบบนเกาะแบบตัวกันเลยดีกว่าไปเลยดีครับ เอาอย่าง
บอกว่ารู้ไหมจ๊ะว่ารอยจูบ
แล้วเราจะไปกันยังไง
อ๋อ นี่ครับ ก็ไม่ยากครับ นี่เรามีสกายแล็บ แค่250 บาทต่อวันนะครับ จะเที่ยวนานเท่าไหร่ก็ได้ครับผม ซึ่งตอนนี้ที่เห็นบนรถนี่ก็เป็นทีมงานของเรา ผมว่าอย่าช้าเลยไปกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ยิ่งฟังซึ้งตรึงใจความรักสลายเศร้าเพียงไหนยิ่งเปิดเพลงช้ำยิ่งช้ำยิ่งตอกย้ำดวงใจจะทุกข์จะคมหรือจะสมใจอีกกี่ครั้งกี่ครั้งยังฟังเสียงเพลงความหมายมาก
ครับผมตอนนี้เราสองคนนะครับ ก็อยู่ที่หน้าศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ครับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็นับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งบนเกาะสีชังแห่งนี้ครับผม เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ยเราแวะ สักการะเจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราครับไปกันเลยครับ
เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอกเขาที อากาศร้อน
ครับผมภายในถ้ำที่เราเห็นนี้นะครับก็เราก็มีประวัติความเชื่อมาครับว่าภายในถ้ำเนี่ยเคยเป็นของพญานาคราชนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันครับผม
ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งฟังซึ้งตรึงใจความรัก
ครับผมหลังจากที่เราได้ไปสักการะศาลเจ้าแม่กวนอิมมาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปสักการะหลวงพ่อเขาใหญ่กันเลยครับ ไปเลย
กี่ครั้งกี่ครั้งยังฟังเสียงเพลงความหมายมากมายฝากไว้ เปิดเพลงไหนเปิดเมื่อไรก็ยังสวยงาม
ก็จากข้างล่างที่เราเดินขึ้นมากันนะครับก็158ขั้น ถามว่าผมเหนื่อยไหมร้อนไหมตอบได้คำเดียวครับเหนื่อยร้อน แต่ขึ้นมาแล้วก็คุ้มครับดูจากวิวข้างหลังเนี่ย อันนี้เป็นวิวทั้งหมดของเกาะสีชัง สวยมากๆเลย ยอด
เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอกเขาที อากาศร้อนติดเกาะร้อนมานานหลายปี บอกว่ารู้ไหมจ๊ะว่ารอยจูบมันคือสิ่งที่แสนดีถ้าคืนนี้เธอไม่มีใครหากเธอไล่กลัวจะกลายเป็นวันไนท์สแตน ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรักยิ่งรักยิ่งฟังซึ้ง
ครับผมแล้วจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือแหลมวชิราวุธครับหรือสะพานวชิราวุธครับซึ่งหลายคนเนี่ยนำไปเปรียบเทียบกับแหลมพรหมเทพนะครับซึ่งที่ตรงนี้นะครับเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินครับผมซึ่งในตอนเย็นเนี่ยก็อาจจะมีคนมานั่งชมวิวแล้วก็ตกปลาตกหมึกกันตามภาษาครับผม สวยจริงๆครับ
เพลงไหนเปิดเมื่อไรก็ยังสวยงาม
โอ้โห
โอ้โห ตอนนี้เราก็ได้มาถึงพิพิธภัณฑ์พระจุฑาธุชราชฐานค่ะ
ซึ่งเป็นวังเก่าของร.5นั่นเองครับซึ่งสิ่งที่เราเข้ามาและสะดุดตาตั้งแต่แรกก็คือสะพาน
อัสดางค่ะ
ครับสวยแค่ไหนเนี่ยไปชมกันเลย
เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอกเขาที
ครับหลังจากที่เราวิ่งเล่นกันมาจนเหนื่อยแล้วเราก็มาหาที่นั่งพักชิวๆเข้าอารมณ์กันนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังสีเขียวนี่ก็คือเรือไม้ริมทะเลจากข้อมูลหลักฐานที่เราได้มาเนี่ย ก็ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนแต่ทราบว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรือนพักต่างอากาศของชาวต่างประเทศมาก่อนนะคะ ต่อมาได้มีการปรับปรุงเป็นที่ประทับแรมของราชวงศ์ในคราวเสด็จมารักษาพระองค์ที่เกาะสีชังค่ะ
เราก็นั่งกันจนหายเหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า
สมใจอีกกี่ครั้งกี่ครั้งยังฟังเสียงเพลงความหมายมากมายฝากไว้ เปิดเพลงไหนเปิดเมื่อไรก็ยังสวยงาม
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เจดีย์อุโบสถวัดอัสดางคนิมิตรนะครับผมซึ่งเจดีย์องค์นี้นะครับจากที่เห็นเนี่ยจะเป็นศิลปกรรมแบบไทยผสมศิลปกรรมแบบโกธิกนะครับผมซึ่งที่เห็นจากได้ชัดเลยก็คือกระจกแบบสเต็มการ์ดครับผมแล้วก็ ประตูและหน้าต่างที่มีรูปแบบของทรงโค้งอยู่ครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยดีกว่าครับ
เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอก
ครับผมสำหรับวันนี้ครับเราสองคนไอกับปอก็ได้พาเที่ยวทั่วเกาะสีชังกันแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่าจะมาเที่ยวที่นี่เองก็ไม่ยากครับเราลอง search ข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตหรือตามเว็บ Google ได้ครับผม ครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิด
ครับผมวันนี้ก็เป็นชมหน้าทีมงานทั้งหมดของเรานะครับที่เดินทางมาถ่ายทำสารคดีที่เกาะสีชังในวันนี้นะครับก็ถ้าเกิด มี การทำงานผิดพลาดไปแต่ประการใดพวกเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่างานทั้งหมดเนี่ยเราก็ตั้งใจทำกันอย่างสุดความสามารถครับวันนี้เราก็ลากันไปก่อนครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เปิดเมื่อไรก็ยังสวยงาม